กาลเวลาเปลี่ยน โซฟาไม่เคยเปลี่ยน โมเดลรุ่น Jasmine เป็นอีกรุ่นที่ขายดีตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา Model Jasmine โมเดลที่ลูกค้าต่างชื่นชมและแนะนำมาซื้อด้วยรูปแบบที่มีเอกลักษณ์ ความนั่งสบายที่มีการออกแบบให้ดีไซน์ และความนั่งสบายที่หาจุดลงตัวมากที่สุด ด้วยดีไซน์เรียบหรูที่ผสานมากับโครงไม้สีเข้ม ที่ไม่ว่าจะเอาไปวางไว้ตรงไหนของบ้าน ก็ช่วยเสริมให้บ้านดูสวยและดูอบอุ่น ซึ่งรุ่นนี้มีจุดเด่นอยู่ที่พนักพิงหลังที่รองรับสรีระได้ค่อนข้างดี ทำให้นั่งแล้วไม่ปวดหลัง อีกทั้งยังมาพร้อมสตูที่ใช้โครงสร้างสีเหมือนกับตัวโซฟาอีกหนึ่งตัว ที่จะช่วยให้ลูกค้าปรับเปลี่ยนอิริยาบถได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่อยากสัมผัสโซฟาตัวจริง สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่ Showroom CDC เลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยค่ะ